เพลงลูกทุ่งนี่เป็นเพลงอะไรที่เพราะเนาะ เพราะมากๆผมก็ชอบแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ร้องนะฮะ ชอบไหมฮะ จริงเหรอ อันนี้กับเล่นกีตาร์ชอบอะไรมากกว่า ชอบวันนี้เหรอ ไปทะเลาะกันก่อนให้เสร็จ แล้ว ขอผลโหวตด้วย ฮะ พูดอะไรวะ หญิงลี หญิงลีเขาร้องไปแล้วเมื่อกี้นี้ ไม่เอา ไม่ได้ซ้อมมา ไม่เคยซ้อมเลยพวกเอวแล้วไม่เคยเลย ไม่เอาดิ อย่าพูดอย่างนี้ไม่เอาเดี๋ยวก็มาหรอก เฮียบอกอย่านะ ไม่ได้ซ้อมมา แต่ ก็ต้องขอบอกกับวงว่าวงเฟรนี่คือเป็นวงที่พวกผม เฟร ก็หมาไม่ครบไงครบก็เป็นวงเฟรสิ Come on common sense come on ครับวงเฟรนี่เป็นวงที่เรียกได้ว่า อย่าให้เล่นสด อย่าให้แบบเฮ้ย ใครร้องเพลงกับผมไหมฮะไอ้นี่จะเริ่มกลัวแล้วชิบหายแล้วกู หรือว่าเพลงไหนแบบขอขึ้นมา สมมุติผมร้องสดๆขึ้นมา รอยรูปอิง หาคีย์กูจะหาคีย์เจอจบเพลงแล้วอะ ตอนนี้ดีขึ้นใช่ไหมตอนนี้เก่งขึ้นแล้วเหลือครึ่งเพลงใช่ไหมครึ่งเพลงหาเจอ นะครับ ผมหัวเราะอร่อยมากข้างบน ตอนนี้เวลา อีก15 นาทีจะ6 โมงนะฮะก็เดี๋ยว15 นาทีเตือนด้วยนะจะได้เคารพธงชาติกัน เล่นเพลงชาติได้ป่ะโอ้เล่นไม่ได้อีกเหรอ เพลงชาติเล่นไม่ได้เหรอ15 นาทีนะเตรียมตัว เพลงต่อไป เพลงนี้วันนี้โอ้โหคนดูเต็มนะเต็มไหม เขาบอกบัตรฟรีใช่ไหมข้างบนน่ะ ใช่ไหม เขาเกณฑ์กันมาดูใช่ไหม บอกว่าใครอยากดูพี่กันบ้างไม่เอาหนูไม่อยากไปไปเถอะนะไปดูมันหน่อยอย่างนี้เหรอ ขอบคุณมากๆนะครับผมคนที่เกี่ยวเข็นให้น้องๆมาดูพี่กันได้นะฮะ หรือว่าอยากมาดูเอง รอคำตอบที่อยู่ไง คำตอบที่ชื่นใจหน่อย นะครับผมก็สวัสดีน้องๆสวัสดีด้านนี้ไม่ค่อยทักทายกันเลยสวัสดีนะฮะมีชีวิตอยู่ไหมฮะ <laughs> ตอบเลย สวัสดีนะจ๊ะ ไม่หลับนะไม่หลับนะ ไม่หลับนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่คุณสุพรรณคุณสุพรรณ ใส่เสื้อสุพรรณบุรี FC มาด้วย ตอนนี้บอลสุพรรณนี่สุดยอดนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่คุณยายนะครับผม ทำไมไม่มีเด็กๆเลยวะตรงนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ เดี๋ยว อาจารย์ยืนแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวนี่เป็นคุณครูผมที่สวนกุหลาบนะฮะเป็นคุณครูผมที่สวนกุหลาบคุณครูที่ดอนเจดีย์ก็มานะวันนี้ ยืนหน่อยครับนะฮะ นะอ้วนขึ้นนะฮะตอนนี้ นะครับไม่กล้ายืนอายเขานะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้ว ถ้าไปนี่คงไม่ได้กลับมาแน่ๆ ดูวิ่งผ่านแล้วลงเลยนะแป๊บเดียวนะ ห้ามดึงไว้นะ ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง มันก็จากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้นี่หว่า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ แขนแทบขาด น้องๆน่ารักมากนะครับคงจะไม่ได้เจอพี่กันนานนะฮะ ดูจากความกระหายแล้วเนี่ยนะฮะ ที่ว่า นะครับก็ดีใจที่น้องๆชื่นชอบพี่กันมากขนาดนี้นะครับผม พี่ก็ชื่นชอบน้องๆมากเหมือนกันครับผม อ่ะ ก็ดีใจดีใจ <laughs> เมื่อกี้เจอคุณครูด้วยเดี๋ยวเล่าประวัติก่อน คุณครูผมนี่เป็นคุณครูที่สวนกุหลาบนะครับผมเล่าอันนี้เป็นมุกฮาๆนิดนึง แล้วก็สังเกตได้เลยว่าอาจารย์คนเนี้ย ตอนนี้เป็นผู้ช่วยอยู่นะก็จะมีห้อง ของเขาเป็นโต๊ะที่นั่งประจำของเขา ซึ่งเข้าไปจะเต็มไปด้วยรูปนภัสเต็มไปหมดเลย ทั้งสี่ด้าน แล้วก็นักเรียนทุกคนจะรู้ว่าอาจารย์คนนี้แบบชอบพี่กันมากอะไรเงี้ย ตอนนั้นวันหนึ่งคุณครูก็สอนวิทยาศาสตร์ สอนไปแล้วเด็กแบบไม่ฟังดื้อแล้วเขาแบบอารมณ์เสียโกรธเลย จนกระทั่งน้องร้องเพลงขึ้นมาอีกนานไหม ทุกอย่างจบครับ ทุกอย่างจบที่ตรงนั้น อาจารย์ยิ้มมีความสุขเลย ดูไม่ลงดูเด็กไม่ลงครับตอนนี้นักเรียนนี่รู้ทั้งโรงเรียนแล้วนะอาจารย์โกรธเมื่อไหร่ปุ๊บร้องเพลงที่กันหาย นะครับผม ทำอะไรต่อวะ ที่ลงไปนาน โอเค เมื่อกี้ ไหนใครรีบกลับไหมฮะตอนนี้ เฮ้ยรีบหน่อยจะได้ปูเข้ามุกเพลงต่อไป มีใครรีบกลับไหมครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบก่อนดิอยู่ต่อเลยได้ไหมอะแป๊บนึงนะ มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราเหงา อยากอยู่ดูแลฝันดีใจก็รู้ดีหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธออีกนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไหวหวั่นแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิ่งวอนกับเธอได้แค่สายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าก็รู้ดี คืนนี้ของฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าคืนนี้ที่กลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายถ้าฉันหลับไปก็มีแต่เคียงข้างฉันนาฬิกาคงไม่บอกอีกแล้วว่าโลกที่ฉันคงไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลฝันดีแต่ใจก็รู้ดีหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไหวหวั่นแต่ใจของฉันบอกว่าอยากอยู่กับ เยี่ยมมากไปอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอ แล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเหตุผลบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเหตุผลบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่ กับเธอ คืนนี้ ให้ฉัน ได้นอนกับเธอได้ไหม